นี่นะคะ วันนี้มาที่ร้านก๋วยจั๊บคนเห็น ไม่ได้มานานเกือบ 3 ปีแล้ว กระดูกน่ากินมากเลย นี่ วิธีการทำค่ะ นี่ สองชามพิเศษทั้งสอง ดู เครื่องแน่นๆ สุดยอด น้ำซุป แม่ค้าก็สวย ผิวพรรณดีเหมือนเดิม <laughs> ตอกไข่ลง ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อของศรีสะเกษนะคะ แซ่บทุกอย่างเลย ตอนนี้ก็หยิบเส้นใส่ละ แป๊บเดียว ปึ๊บปึ๊บ ขาไก่อีกหนึ่งถ้วยนะจ๊ะ ใส่ผัก สุดยอด เสร็จแล้วหนึ่งชามนู่นนะคะ นี่ ต้มต่อนะคะ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งต่อ ปึ๊บ คล่องมาก การจัดการดีมาก ชามเท่าไหร่คะ พิเศษ
พิเศษ 60 ค่ะ ค่ะ ธรรมดา 50 บาท
ค่ะ พิเศษ 60 ธรรมดา 50 แซ่บจริงๆ นะคะ ลองกินดูก่อน แล้วจะรู้ นี่ วิธีการ นี่ ดูอีกรอบ เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปทานกัน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ